สวัสดีค่ะ พบกับแอนอีกแล้วนะคะ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สอง Patchareeporn Phongsura วันนี้แอนจะมาสร้างผลงานอันนี้เลย ด้วยการใช้เทคนิค สาม สี วาดยังไงไปดูกันเลย
อย่างแรกนะคะ เราก็มาเริ่มร่างภาพกันก่อนเลย ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ พอเราร่างเสร็จแล้วเราเริ่มขั้นตอนการลงหมึกได้เลยค่ะ พอลงหมึกเสร็จแล้วเริ่มระบายสีได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอการวาดแล้วภาพนี้วาดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยากให้เพื่อนๆไปลองฝึกวาดภาพกันดูนะคะ หากใครวาดแล้วแท็กแอนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ